และนี่คือตัวอย่างแรกของกิ่งแก้ว หนังสยองขวัญที่สร้างมาจากตำนานเรื่องจริงที่คุกบางขวาง กับนักโทษประหารหญิงคนที่2ของไทยอย่างกิ่งแก้วลอสูงเนิน ที่เธอนั้นถูกตัดสินประหารชีวิต จากคดีฆาตกรรมเด็กน้อย แต่เธอเองยืนยันว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นคนทำครับ และก็พึมพำอยู่ตลอดว่าฉันไม่ผิด เมื่อเธอถูกยิงเป้ากลับไม่ตายครับ แถมก็ออกมาพูดตลอดเลยว่าฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิดไปตลอดทาง จนต้องมีการประหารซ้ำจนเสียชีวิตครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนมักจะได้ยินเสียงพูดว่าฉันไม่ผิด แล้วก็เสียงร้องไห้ของกิ่งแก้ว คลอสะท้อนอยู่ทั้งคืนอยู่ในเรือนจำของบางขวางครับ ส่วนในหนังเนี่ยจะมีการตีความเป็นหนังสยองขวัญสุดหลอน ซึ่งจากตัวอย่างแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆ เหมือนกับดูหนังผีอินโดนีเซียอะไรประมาณนั้นเลยครับ พร้อมกับยังได้เจ้าแม่หนังผีอย่างทรายเจริญปุระมารับบทเป็นกิ่งแก้ว เชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งบท masterpiece ของพี่ทรายอย่างแน่นอน หนังเข้าฉาย 29 มกราคม ปี 2026 ครับ